ยังไงวิดีโอขึ้นแล้วแดงแล้วก็เอากล้องนี้ถ่ายก็เดินไปสิคะให้มันสวยๆเธอก็เห็นอยู่นะเออไป นะคะให้เด็กให้เด็กน้องถ่ายถ่าย ถ่ายวิดีโอให้นะคะเด็กที่ไลฟ์สดนะคะเลิศมากค่ะอุ้ยมีท่านผู้ชมหนึ่งท่านแล้วค่ะ ผู้ใดนะจ๊ะกด love กดไลค์ให้สาวสกลก็จะดีด้วยนะคะ เสียงนี้โอ้ย อริจินอลจ้ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล นะคะไปกันจ้ะ ผู้บ่าวเราก็กดไลค์ให้แล้วนะเมื่อเช้าไม่เป็นไรอันนี้
ทำ
คือคือไม่นั่น
แล้วเขามองไม่เห็นนะสิว่ามันมันอยู่ตรงไหน
เออ เออ ยังไงก็กดนี่เพราะสีแดงนี่คือเพราะมันนั่นเธอ
อ๋อแล้วมันจะตัดบอหรือยังไง
ไม่ไม่ได้ตัดมันก็เป็นแบบนี้คือกล้องมอเตอร์ไซค์เฮาหะนะเวลานั่นมันก็นั่นถ้าเธอจะเห็นเธอก็กดเธอก็เอาตามที่เธอสั่งจ้องไปเลยจ้ะ
อ๋อ อ๋อ
โอเคนะ เพราะว่ากล้องมอเตอร์ไซค์มันก็สิบ่เป็นอันนั้น เธอจะเบิ่งอีกก็กดตัวเทิงมันจ้ะ บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้องเจ้าขา เราไปดูกันโอ้ยมีผู้บ่าวสำน้อยอยู่บ่เนาะ ว้ายผู้เรียงหน้ากระดานมาแน่นั้นผู้บ่าว โอ้เขายังบ่แล้ว
ยังเขายัง
ฝนก็รู้สึกว่าจะตกระยิบระยับแล้วนะคะ
เขายังก่อสร้างอยู่ มันยังไม่เสร็จ มันกำหนดน่าจะปีปีหน้า
โอ้ยหน่อไม้จากพี่น้องดูดู หน่อไม้เยอะมากค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับหนึ่งร้านดวงใจค่ะโอ้ยหน่อไม้โอ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเบิ่งหน่อไม้มาเบิ่งหน่อไม้อ่อนซ้อน พี่น้องเจ้าขาเบิ่งนกพี่น้อง นี่ ค่อยซูมบอกเป็นค่อยลืมแล้วซูม หน่อไม้จ้ะโอ้ยอ่อนซ้อนค่ะพี่น้อง นี่เราสมัยยังน้อยมาซ้อนมาหาเห็ด ได้หลายจ้ะ เห็ดเพาะจะอยากเห็นก็กดข้างบน
ใช่ก็ฉันก็ถ่ายเธอไง
ไม่ใช่ว่าเธออยากเห็น ในกล้องน่ะนะ
ค่ะ เบิ่งไปถ่ายเอาผู้บ่าวกันเด้อ
ข่าวโอ้ย
อย่างอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่หะนะเฮ้ย
ใช่โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีท่านผู้ชมหนึ่งท่านมาเป็นกระเทยเนาะ อ๋อไอ้เพิ่งสวัสดีจ้าเจริญเนาะเจริญสั่งบ้านเจ้าแม่เดี๋ยวเพิ่งนี้ ประตูประตูระบายน้ำอยู่หน้าคุณแม่คือได้บอกห้องน้ำไม่พ่อนะ ว่าแต่ตอนนี้ ป่าด้วยมึงน่ะ นี่กุดอันนี้คือกุด
เจ๊ปิดเลยได้ไหม
ฮะ
ปิดเลยก็ได้ เมื่อยแขน ปิดไปเลย
ไปจ้ะเราถ่ายเอง จ้าขอบคุณค่ะเรื่องคือตัวนี้ก็เมยคือกะเอาคือเมย
ไม่แขน ไปเลยก็ได้เอาอันเดียวก็ได้
จ้ะนี่ค่ะ กุดเป่งนะคะพี่น้องเจ้าขาดูบรรยากาศ กะเฮอหอดมันหอดสิบนาทีเนาะป้าหน่อไม้ไผ่ป่าพี่น้องเบิ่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 งจ้ะ หน่อไม้ไผ่ป่าจ้ะนี่ อุ้ยสมัยยังน้อยมาเกาะหน่อไม้ไผ่ป่าจ้ะพี่น้องเจ้าขาดู
โอ้ยน้ำพุงมันขึ้นมาหอนี้คือบ่มีคนมาตึกเบย
โอ้ ไปเมื่อเอากระดุงไปเฮ้ย
มันบ่เป็นมันน้ำมันลงเลย
ป้าอ่อนซ่อนจ้ะพี่น้องดูหน่อไม้ไผ่ป่านู่นนู่นเห็นบ่
มันต้องตอนน้ำมันขึ้นน่ะน้ำมันไหล โอ้เดี๋ยวต่อไปพื้นที่ตรงนี้เราต้องมาสัมปทานไว้
ใช่ใช่
พอดี ป้าอันนี้พอดีหะนะเฮ้ยเขาเรียกป้าอย่างเฮ้ย
อ่า ปากไอ ปากท่อ
เออเออเออที่น้ำมันนั่น ลงแห้งๆหะนะแล้วเขามาตึกนะ
อ่าอ่าจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องดู เพิ่นสิเฮอเฮาเข้าอยู่บ่เดี๋ยวเฮาย่างไปหน่อยหนึ่งจ้ะ
จ้าว่าไงจ้าสวัสดีจ้า บอบอ จังโมงวันนี้ถึงเดือนจังโมง สามโมงห้าสิบอ๋อ
ก็
ร้าน
ก็ก็คือแม่ฮะเด้เออ
พากันกินข้าวหรือยัง
เออ กะย่าดะบวย นอนเล่นไหนล่ะ เสียบแบตไอ้ใส่โทรศัพท์เลย นอนเบิ่งอันนั้นอันนี้
กำลังไปหาข้าวกิน
เออ ไปพาเล็กไปกิน
จ้าจ้าโอเคจ้าจ้า
แค่นี้แหละ
จ้าจ้าจ้า
จ้ะ เด็ดลูกเรามาถึงแล้วกับเด็ดเขยเราจ้ะโอเคเนาะจ้ะพี่น้องกล้องนี่กับสิคลิปนี้กับสิไว้สำนี้เนาะ โอ้ยได้สี่นาทีเองต้องห้านาทีขึ้นไปจ้ะ ดูเราเลาะไปตรงนั้นได้ไหม
ก็ก็ได้แต่ใจนะอยากแต่ว่าเขาทำงานอยู่มันมันไม่เหมาะเราไปตรงนี้เราไป
ใช่
เขาทำงานอยู่เดี๋ยวไปเกะกะเขา
เขาทำงานอยู่จ้ะพี่น้องเออ
เออ
พอเกะกะเขาเออเราไม่ไปนะคะ
ไปอ้อมไปทางโน้นแล้วเราก็ไปดูข้างหน้า
สวัสดีพี่ยาม ยามไม่มี เดี๋ยวเราจี้ยามนะ
ถ้างั้นเราต้องมาตอนเย็นๆน่ะคือเขาเขาเลิกงานแล้วไง
อ๋อจ้ะ
เออ
ยังไง
แล้วก็มาขออนุญาตยามเขาเข้าไป
อ่า
น่าจะได้อยู่
โอเค ชมพู่ ชมพู่ แย้วไง จ้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องชมพู่จ้า ขอบคุณเด้อจ้า มาเฮอกำลังเจอสาวสกลคนใจดีนะคะ พี่น้องเจ้าค่ะ ไปกันไปกันค่ะ เจริญแล้วจ้ะ เพื่อนข่อยก็เคอๆได้บ่ได้ไกลจ้ะ ขณะเอาหันขณะย้ายเฮิรนมาอยู่ป่ากันยังอัน มาเอ็ดคลองชลประทานเฮอจ้ะ <laughs>
ถนนนะ
เอ็ดถนนตัดหน้าเฮิรนอีจ้ะพี่น้องเจ้าขา อันนี้ก็ไลฟ์สดนำเด้อจ้ะ อันนี้ก็ถ่ายนะคะอุ้ย สมัยยังน้อยทำมาเสิร์ฟเบ็ดละเบ้อกุดเป่งเนาะเห็นเนาะกุดเป่งก็ยังมีกุดเป่งแม่นบ่นี่
ไม่ไม่ไม่มีแล้วเนี่ยแหละที่เราเดินอยู่นี่แหละคือกุดเป่ง
ไม่มีแล้ว อ๋อ
ที่เขาย่างอยู่เนี่ยคือกุดเป่งนะเขา เขาคุดเขาถมเอ็ดมือหนะ
อืม
อันนี้คือเราเยพ่อเราเยพ่อนะ
อืมอืมอืม
เออ
อุ้ยหน่อไม้ พี่น้องเจ้าขาอีสานมาชอบเชิมขึ้นหอดชาวเชิมได้เห็นหน่อไม้ จ้ะ เดี๋ยว กล้องนี้ก็สิไว้สำนี้เนาะจ้ะพี่น้องกันยังไลฟ์สดอยู่โอเคเนาะค่ะพี่น้องเจ้าขาหนุ่ยเด็ดน้องไปแล้ว ขอบคุณทุกกำลังเจอเด้อค่ะ มาให้กำลังเจอสาวสกลคนเจอดีจ้า ขอบคุณค่ะสาวสกลคนเจอดีแพงพี่น้องเด้อจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ